เดี๋ยวผมเชิญครูใหญ่มาเป็นอาจารย์ในการตอบคำถามนะครับอ่ะเชิญอาจารย์ครูใหญ่ครับ
สวัสดีทุกคน สวัสดี วันนี้เป็นวันสอบ กลุ่มละสามคน ท่านเชื่อไหมว่า หนึ่งในกลุ่มท่านเนี่ยจะเป็นคนที่คิดเลขเร็วมาก มีรางวัลให้ ครูใหญ่มี แจกจริง อ่า โชว์โชว์รางวัลหน่อยได้เดี๋ยวหาว่าไม่จริง อ่านี่นี่
โชว์หน่อย
ใครคิดเลขเร็วได้รางวัลใหญ่ อ่าเริ่มจากหนึ่งนี่แล้วกันนะ จับเลย จับเลยหนึ่งซอง แล้วเลือกเอาคนไหนเอาอะไร แล้วเปิดพร้อมกันหนึ่งสองสามเปิดใครที่ได้เร็วตอบเร็ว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  เร็วเร็วเร็วหนึ่งสองสาม
ยี่สิบสามสิบ
เอาดูเลขถูกไหม
ถูกต้องเอ
อ่าเก่งมากมารับรางวัล
รับรางวัล
เออเห็นไหมเห็นไหมคนนี้นี่คิดเลขเร็ว เอารางวัลเล็กรางวัลปลอบใจไหม อ้าวคนหนึ่งคนหนึ่งเอาคนเดี๋ยวไปคิดที่โต๊ะ เดี๋ยวไปคิดต่อคิดเลขเร็วตุ้งตุ้งติงติงตุ้งตุ้งติงอ่าถูกไหมถูกไหม ถูกมากคนนี้คิดเลขเร็วเก่งมาก เอออ่า ช้าช้าช้า อ่ะปลอบใจไหม
พี่วาลีบอกไม่ได้เอาแว่นมาเนี่ย
ปลอบใจ ไปคิดต่อที่โต๊ะไปคิดต่อที่โต๊ะเอารับรางวัลรับรางวัล เออไปรับที่โต๊ะอ่า เอาเอาต่อไปต่อไป เออระดับอาจารย์อ่ะไปอันเดียวดิอันเดียวอันเดียว เอออันเดียวเดียวอ่ะรีบแกะ เร็วเร็วเร็ว ไม่ต้องไปอ่านดูข้อสอบครับ เอาหนึ่งสองสามเปิดพร้อมกันใครคิดเลขเร็วใครคิดเลขเร็วหนึ่งสองเท่าไหร่ยี่สิบไหนดูได้ตรวจข้อสอบ
No. Okay.
โอ้โห
ช้าช้า โอเคเลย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  ปลอบใจปลอบใจรางวัลปลอบใจ
โอเคคร
ใครคิดทำไมออกไปคิดที่โต๊ะนะ โอ๊ยไปคิดที่โต๊ะ ไปกินที่โต๊ะไปไปไปกินที่โต๊ะ เดี๋ยวไปกินที่โต๊ะอ่ะอ่ะต่อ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  อ่าเร็ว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  เก็บเก็บเก็บอ่ะ อ่าแบ่งแบ่งแบ่ง หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามก็ตีบวก ตัวทดสอบเนี่ยตัวทดสอบ ตัวทดสอบเนี่ยอ่าโอเคเก่งมากแล้ว
มันยอดมาก
เฮ้ยคิดไม่ออกเดี๋ยวไปกินที่โต๊ะ ไม่รู้ไปกินที่โต๊ะ ไปกินที่โต๊ะไม่ต้องมาบอก
ไปกิน ไปกินที่ ไปกินที่โต๊ะไปกินที่โต๊ะไปกินที่โต๊ะ
ไปไปกินต่อที่โต๊ะรางวัล
เออเออ
ดูสิใครจะหัวไวกว่ากันโอ้นี่วันสอบเอาเร็วๆรางวัลเตรียมหนึ่งสองสามเปิดหนึ่งสองสามเอ้าหนึ่งสองสามเอ้าหนึ่งเอ้าตัวทดสอบตัวทดสอบ้
เย
ใครเปล่าดูด้วยดูด้วย
เอ้ ต่อไปดูที่โต๊ะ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 
ไปคิดต่อที่โต๊ะไปคิดต่อที่โต๊ะ ใจไปคิดต่อที่โต๊ะ
ไปดูไปดูที่โต๊ะ ไปดูไปดูที่โต๊ะไปดูที่โต๊ะ
โอ้ยอยากอยากสอบมากเลยกลุ่มนี้ อ่าอย่าแย่งกันข้อสอบยากมากนะจะบอกให้ ทดสอบว่าความไว เรียนมาพร้อมแล้วเอาหนึ่งสอง หนึ่งสองสามเอ้าหนึ่งสองให้ไปตอบกันเอ้าหนึ่ง
โอ้โอ้โอ้ อ่ารับรางวัลรับรางวัลทางนี้ครับ โอเค ครับ
ไปคิดต่อที่โต๊ะ
เรียบร้อยครับ
ใครคิดไม่ออกไปต่อที่โต๊ะอ่า อ่าหนึ่งสองสาม ดูที่ใครหัวไวกว่ากันไม่ต้องดูประกอบเขา ไม่เหมือนไม่มีซ้ำ ไม่มีซ้ำ อ้าวหนึ่งสองสาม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 โอ้โห โอ้ยแล้วแล้วตอบผมปัดไปเลย ตอบก่อน อ่าไม่ใช่แล้วเนี่ยเนี่ยอะไร เนี่ยอะไร อะไร อ่ะมารับรางวัลเลย ผมเป็นอาจารย์นะ โอเคอ่าหนึ่งก็สองสามมา อ้าวหนึ่งสองสามอ้าวหนึ่งสองสามอ้าวใครเก่งเลขแล้วตอบเร็ว ฮะ ฮะ อะไร
เย้ มามามาเย้
อ้าวรางวัลปลอบใจไปยังไปแล้ว เอาแล้วแล้วแล้วอีกสองกลุ่ม เหลืออีกสองกลุ่มเอง เอา ไม่ใช่ต้องตอบ ใครคิดเลขเร็ว อ้าวหนึ่งสองสามเปิดพร้อมกันใครคิดเลขเร็วอย่าไปดูเพื่อนอย่าไปดูเพื่อนไม่เหมือนกันหรอก อ่ะหนึ่งร้อยโอ้วันนี้คิดเลขเร็วมาก เอาไปคิดต่อที่โต๊ะไปคิดต่อที่โต๊ะ
ต่อต่อไปโต๊ะต่อไปโต๊ะต่อไปโต๊ะ ต่อไปโต๊ะ
รางวัลสุดท้าย
เย้
ผู้ว่าสามคน ว่าที่ผู้ว่าหนึ่งคน
เอาหนึ่งสองสามเอาหนึ่งสองสามเอา เอ๊ะ ไม่น่าเชื่อ เอาเอาไปกินต่อที่โต๊ะ
กินต่อกินต่อ
พวกนี้พวกนี้ยังไม่ได้ไม่ได้เรียนไม่ได้ต่อ